สวัสดีค่ะ วันนี้มาปลูกผักคะน้า คะน้าดอกต้นหอม ดอกหอม มีดอก ดอกใหญ่ ต้นใหญ่ เขาเรียกคะน้าอะไรนะ คะน้าดอกหอม คะน้าต้นดอกหอมเนี่ย ประมาณนี้แหละ ลืมดูข้างซอง <laughs> นี่มีพ่อบ้านมาช่วยขุดทำแปลงให้ ไม่เคยทำ มีลูกค้าแนะนำให้ทำไง มีหมู่บ้านไกลๆนะ เขาไปซื้อมา ทางบ้านหนองแวงอะเนาะ เขาปลูกทำขายเหมือนกัน เขาก็เลยแนะนำ หมู่บ้านที่อยู่นี่ยังไม่มีใครปลูก ก็เลยลองดู ซื้อมาซองหนึ่ง ลองดูเริ่มแรก แต่ถ้าว่าขายดีจริงๆ ก็น่าจะทำประจำแบบกวางตุ้ง ดอกฮ่องกงนั่นแหละ นี่ยังไม่เคยทำไง ทำครั้งแรก ก็ไม่มีอะไร มีผักชีลาว ผักชีจีน มีพริกมะเขือที่ทำอ่ะ สวนครัวสวนผักเล็กๆ ทำมากก็ไม่ไหว อายุมากแล้ว ทำพอได้กินแล้วเหลือกินก็ขาย ประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกคน พี่ๆ น้องๆ เข้ามารับชม เนี่ยดูพ่อบ้านเนี่ย ขยัน ยังแข็งแรงอยู่พ่อบ้านเนี่ย อายุก็ 60 กว่าแล้ว แต่ยังทำงานแข็งแรง ถ้าพ่อบ้านไม่ทำแปลงให้ ทำไม่ไหวหรอก ทำให้ก็ค่อยปลูกเอา <coughs> ขอโทษ ขอโทษ กระแอมกระไอ พักนี้สุขภาพไม่ค่อยดี ฝนตก แล้วก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ประมาณนั้นน่ะ เดี๋ยวเป็นไข้เป็นหนาวอยู่ วิดีโอนี้ก็ไม่มีอะไร พามาเที่ยวชมสวนผักเล็กๆ น้อยๆ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆ น้องๆ ทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ